ถ้าสวดเป็น ยังไงก็เอามาประโยชน์ได้ คำว่าสวดเป็นก็คือสวดบ่อยๆเหมือนร้องเพลงอะ ร้องเพลงบ่อยๆ <laughs> มันก็สนุกใช่ไหมร้องเพลงสนุกเลยอะ มันมีความรู้สึกเข้าไปใน บทเพลงเลยอะ รู้ทั้งรูปและนามอะ พอร้องก็เข้าไปทั้งจิตเลย ความรู้สึกเลย เพลงทุกข์เพลงสุขเพลงสนุกเฮฮามันไปเลยอะ แต่สวดมนต์ นะโมพุทธายะ เฉยเลย <laughs> ไม่มีความรู้สึกอะไร แต่ถ้าเราสวดนานๆเข้าล่ะ ตามองพระจิตอยู่กับพระ ตามองรูปพระอยู่ที่บทสวด ความรู้สึกก็เริ่มเกิดแล้ว เริ่มมีความรู้สึกเพราะมันเพลิน ใหม่ๆก็อาจจะคิดโน่นคิดนี่คิดนั่นไปมั่งล่ะใช่ไหม มีคนถามท่านบอกเวลาคิดไปทางโน้นทำไงเองก็คิดถึงบุญเดียวว่า ไหนๆเองก็คิดอยู่แล้ว กำพระไปด้วยสวดไปด้วยมันต้องคิดอยู่แล้วล่ะท่านว่าแต่เองก็คิดบุญคิดจะไปทำบุญคิดจะไป รักษาศีลในวัดคิดจะไปให้ทานคิดจะไปสร้างพระโน่นนี่นั่นก็คิดไปน่ะ มันก็เป็นสายใยของบุญ ทีนี้เราสวดไปนานๆเข้า ไม่รู้เรื่องอะไรเป็นไปไม่ได้หรอก ไอ้ที่สวดแล้วไม่รู้เรื่อง คือสวด ไม่เป็น <laughs> คำว่าสวดไม่เป็นคือ สายใยไม่ติดต่อ คลื่นไม่ติดต่อเหมือนเล่นโทรศัพท์อะ เล่นไปโน่นมั่งเล่นไปนี่มั่งสายใยก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมเล่นได้ทั้งคืน แต่สวดมนต์น่ะ จะให้มันเพลินทั้งคืนน่ะ ได้ไหม โอ้ถ้าเพลินทั้งคืนได้กูไม่ไปไหนก็ไปอยู่สาขาน้ำปาดนี่แหละ ไม่ต้องทำอะไรเลย กินนอนสวดมนต์อย่างเดียวเลยเตรียมตัวตาย ตายเหมือนถ้ำนั้นเนี่ยเผาทันทีแล้วนะ ตายแล้วเผาให้ด้วย สวดมนต์ตามอายุไข ส่งวิญญาณให้เสร็จ ดีไหมตุ เอาดีดิโอ้หาที่ไหนได้ในประเทศไทยเนี่ย ไม่มีนะ มีแต่ถ้ำเมืองนะและสาขาเท่านั้น นี่ แต่ไม่มีใครมาเลย <laughs> เพราะ <laughs> ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาเขาว่า พอป่วยก็เริ่มละพอผิดหวังก็เริ่มละ ไม่เข้าใจเรื่องพุทธศาสตร์จริงๆนะ ท่านไม่มีฐานท่านบอก คนไม่มีฐานคือคนไม่เชื่อ คำว่าฐานคือรู้เรื่องนรกสวรรค์ รู้การเวียนว่ายตายเกิดรู้เรื่องของกรรม ไม่ต้องรู้เรื่องคนอื่นละเรื่องตัวเองนี่แหละ นะตัวเองเกิดมาจะจำความได้ มันก็บันทึกกรรมแล้ว ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียง แต่เป็นโลกทุกวันนี้วัตถุไง มันก็เลยไม่รู้เลย ห่างจากธรรมชาติ ห่างจากธรรมะธรรมะคือธรรมชาติ ห่าง ไม่รู้ตัวเองจะตายเมื่อไหร่หรอก <laughs> แต่ตายนะ ตายแน่นอนนะไม่ใช่ คิดว่าจะตายแก่นะไม่ใช่ <laughs> กรรมหมดเมื่อไหร่ อายุไขหมดแล้วก็ตายแล้ว ตายแล้วก็เกิดเลยนะ ตายปั๊บเกิดเลยนะออกจากร่างปั๊บก็เกิดเลย เกิดไปไหนเนี่ย ตรงเนี้ย มันต้องพิสูจน์แล้วล่ะ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาพิสูจน์ได้นะ สุดๆเลยนะพุทธศาสตร์เนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเลยอะ ตอนที่หลวงตาฝึกกับหลวงพ่อเนี่ยหลวงตาให้ความสำคัญในการสวดมนต์มากกว่าอย่างอื่นนะ ขนาดงานลงงานเลี้ยงอะไรหลวงตาตัดไปหมดเลย กินฟรียังไม่ไปเลย ถ้าเองทำไปนานๆเข้าเองจะรู้ว่ากำลังจิตเนี่ย กำลังบุญมันมีไหมท่านว่ามันจะเพิ่มขึ้นมันจะเข้าใจแล้วว่า โอ้ยตัดภพชาติมันเรื่องเล็กหรอกท่านบอก นะ จะเกิดหรือไม่เกิดเรื่องเล็กหรอกท่านบอกแต่ต้องทำ ต้องห่างจากความรู้สึกทางโลก เราสวดมนต์ทุกครั้งเนี่ยห่างนะไม่ใช่ไม่ห่าง ห่างจากกิเลสตัณหาอุปทานนะ ห่างจากอารมณ์ไม่ดีทั้งหมดเลยฮะ ห่างจากกายกรรมวจีกรรมลองคิดดูเนี่ย ที่นี่เมื่อสาขาทั่วไปเราจะมีเปิดเพลงฮะเพลงนะโมพุทธายะ <laughs> ท่านไปไหนไม่รอดหรอก นอกจากท่านดิ้นไป คิดไปพอคนสายใยคิดนะ นะโมก็ไม่เข้าหูแล้ว เพราะจิตมันไป ใช่ไหมไปนานๆเข้า เดินไป รำคาญนะโมแล้วล่ะ <laughs> รำคาญนะโมเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกไปคิดต่อข้างนอกนะหรือไม่ก็เล่น เกมมั่งเล่นติ๊กต็อกมั่งเล่นอะไรก็ไม่รู้ มีประโยชน์ไหม ไม่มีนะ นั่นนะตัวที่ดึงโลกมา ตัวที่ดึงรำคาญมา ตัวที่ทำให้ <laughs> ติด <laughs> ใช่ไหม <laughs> ถ้าเราสวดมนต์แล้วติดล่ะ อะไรจะเกิดขึ้น โอ้ หลวงตาว่ามนุษย์เนี่ย ตายแล้วเป็นผีนะ มนุษย์เนี่ย คุยกับผีไม่ได้ไม่ใช่ เพราะผีไปจากมนุษย์ นะพุทธศาสนาเนี่ยฝึกได้คุยกับวิญญาณได้ คุยกันได้ทุกภูมิ ยกเว้น นรกลงไปคุยกับเขาไม่ได้ เพราะเขาไม่ให้ลง <laughs> นอกนั้นคุยได้หมดแหละ สุดยอดไหม แล้วท่านก็แก่ด้วยแก่ลงทุกวันนะ แก่แล้วท่านจะไปไหนเนี่ยปัญหาอยู่ตรงเนี้ย ปัญหาใหญ่นะเนี่ย ท่านไม่ให้คิดถึงชาติเดียวนะหลวงพ่อนะ ท่านให้คิดไกลๆนู่นนะ เราก็เลยเป็นนักธุรกิจบุญ ตามพุทธภูมิปัญโย ตามหลวงพ่อ ทุกสถานที่ รูปหลวงปู่ รูปหลวงปู่ หลวงปู่ท่าน จะสอนทุกคนเอง เพราะนั้นสถานที่ทุกที่ ไม่มีใคร เป็นเจ้าวาด หลวงปู่เป็นเจ้าวาด <laughs> หลวงพ่อเป็นเจ้าวาด นอกนั้นก็เป็นผู้ดูแลเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมา เพราะว่ามันไม่ใช่ของใคร แต่คนนี้ตายไปคนอื่นก็แทนนี่นะคือประโยชน์ที่คน ถวายที่ดินเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะคนถวายที่เนี่ย มันมีบุญไปเรื่อยๆยิ่งสร้างวัตถุสร้างรูปหลวงปู่สร้างศาลาสร้างศาลปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆเนี่ยสิ่งก่อสร้างมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย มันก็เป็นวัดโดยปริยาย มันก็โอ้โห ได้บุญไป 2,000 กว่าปี 2,000 กว่าปีนะ หมดศาสนาพอดี <laughs> โมทนาสาธุที่คน ที่ถวายที่ด้วยนะ ตรงหลังหลวงปู่นะเราจะสร้างจักรพรรดิองค์ใหญ่ๆนะ ข้างล่างเป็นถ้ำนะ เดี๋ยว 2-3 วันในช่างมันจะมา ขึ้นฐานแล้วล่ะ ปั้นจักรพรรดิองค์ใหญ่เลยฮะ ข้างล่างเป็นถ้ำทำเป็นถ้ำ ใช่ไหม เนี่ย เราก็จะ ทำให้คนที่ต้องการฝึก เรื่องราวของ พุทธศาสตร์ แนวทางของหลวงปู่ หลวงปู่ท่านสอนอะไร คนจะมาฝึกที่นี่นะ มานะทำไมไม่มา มาเพราะมันมาจากเว็บ เดี๋ยวก็มาเอง ไม่มาเดี๋ยวเราจะเอารถไปรับ อ๋อที่รังสิตเนาะ เราจ้างให้ท่านมาสวดมนต์นะฮะ สมัยก่อนหลวงพ่อจ้างเด็กสวดมนต์นะฮะ สมัยที่หลวงตาอยู่ที่ถ้ำเมืองน่านหลวงตาจ้างเด็กสวดมนต์นะฮะ สังเสียวดังๆด้วยหลวงตาขึ้นไปบนเขานู่น เสาร์อาทิตย์มันก็ต้องมาสวดมนต์เพราะมันต้องอยากได้สตังค์ไง ต้องสวดให้ดังฮะจึงเขาที่หลวงตาอยู่แล้ว <laughs> พอที่มันสวดนานๆเข้า คนเฒ่าแถวบ้านนะสวดได้หมดแล้ว อ่านหนังสือไม่ได้นะแถวนั้นนะ ไม่ได้เรียน หนังสือไทยนะเขาเรียนหนังสือ ของไทยใหญ่ แต่เมืองหน้ามันเป็นคนไทยใหญ่ทั้งหมดหมู่บ้านเนี่ยนะ มีหลวงตาคนเดียวนะ ไปอยู่กับเขาอ่ะ <laughs> หลวงตาอยู่โน่นอยู่อีสานโน่นสกลโน่น ไปอยู่กับคนไทยใหญ่ที่ดู แล้วเขารู้เรื่องไหมล่ะเขาสวดได้ยังไงก็ลูกหลานเขาไง ตอนนี้สวดได้ทั้งหมู่บ้าน ประมาณนี้แหละ ไม่ใช่ ง่ายนะไม่ใช่ยากนะไอ้สวดมนต์เนี่ย ถ้าคนสวดมนต์เป็นนะดูหน้าก็รู้ น่าจะมีความสุข อ้าว ก็สวดมนต์มีทุกข์มีเป็นไปยังไงอะ สวดมนต์พุทธมนต์มาอยู่ที่จิตมาอยู่ที่กายไงเพราะจิตเราควบคุมกายอยู่อะ ถ้าพุทธมนต์อยู่กับจิตเรานานๆกายเราจะเป็นยังไงอะ มีคนถามเรื่อง การแผ่เมตตา แผ่ยังไง เอาก็แผ่ตอนสวดมนต์นี่แหละ นะโมพุทธายารวบรวมผู้ ขึ้นพุทธมนต์ที่เขาสวดกันทั่วโลกเนี่ย นิมนต์มาที่เรา <laughs> อัญเชิญมาที่เราแล้วเราก็ แผ่ไปตามจุดเป้าหมาย เนี่ยจำไว้นะคนที่ฟังอยู่ตอนเนี้ย พวกที่ดูแลสาขาทั่วๆไปนะ ถ้าท่านไม่ทำนะ ไม่มีใครเข้ามานะบอกก่อน <laughs> ท่านต้อง นำ ขึ้นที่สวดพร้อมกันเนี่ยมาที่ท่านมาที่เรา แล้วก็เจาะไปกับคนที่ช่วยผมหน่อยหลวงตาช่วยผมหน่อยหลวงพี่ ผมปัญหายังโง่ยังเงี้ยแบบ พอเราแผ่ไปเนี่ยมันก็ตัดสายใยกรรมของเขา สายใยกรรมที่เขากำลังเสวยกรรมไม่ดีคลื่นไม่ดีอ่ะ พอเขา สายใยกรรมพระไปที่เขาสายใยกรรมไม่ดีก็ห่างออกไป คลื่นที่ดีที่เขาทำไม่ในอดีตมันก็ต่อ เข้าใจไหม ถ้าหลวงพี่อ่ะสวดมนต์ไปตอนเนี้ย ตอนนี้อายุ20ใช่ไหม อ๋อ20ไม่20ไม่20ได้ไงผ่านมาแล้วเนี่ย20อ่ะ <laughs> ถ้าหลวงพี่ทำอย่างหลวงตาว่าเนี่ยนะที่หลวงตาทำเนี่ยนะ ไม่ไปไหนหลวงพ่อจะไม่ให้ไปไหน ให้อยู่กับพระให้อยู่กับการสวดมนต์ให้อยู่กับการพิจารณาให้อยู่กับการแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ สิ่งที่เราสวดมนต์ทุกครั้งเนี่ย กำลังจักรพรรดิมาไหม กำลังไตรสรณคมมาไหม กำลังพรหมวิหารมาไหมแล้วบุญกุศลที่เราทำในอดีต มาเต็มๆเลย คืนเดียวกันหมดเลย ถามว่าจิตสว่างไหม สว่าง ทุกไม่ยากอะไร คิดถึงใครก็ได้ พรุ่งนี้อย่าลืมพิซซ่านะ มาเยี่ยมหน่อย ถ้าตอนที่เราแผ่ไปมันถึงนึกถึงเราพอดีอ่ะพอดีเหมาะเลย โอ้นึกถึงหลวงพี่ว่ะพรุ่งนี้ต้องถือพิซซ่าไปถวายหลวงพี่หลวงพี่อยู่ไกลอ่ะคงไม่ได้กินหรอกประมาณเนี้ย นี่คือการพิสูจน์ในการสวดมนต์ บางคนสวดแล้วเนี่ย นึกถึงตัวเลขยังได้เลย ถ้านึกไม่ได้แสดงว่า ในอดีตไม่เคยบันทึก ในอดีตกินไปเกือบหมดแล้วไม่เหลือ ต้องทำใหม่นะจ๊ะ ทำทานใหม่หยอดตู้ เวลา หยอดตู้ทำไงรู้เปล่า พุทธังสตังไถ่ตู้เฮงเฮงรวยรวย ธัมมังสตังใส่ตู้ รวยรวยเฮงเฮง สังฆังสตังใส่ตู้ รวยอย่างเดียว นี่ให้เคล็ดลับไปนะบอกก่อน เทวดาแถวนี้รับรู้ เทวดาแถวนั้นแหละบอกรับรู้นะ ท่านต้องช่วยเรานะ อธิษฐานช่วยกันช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคต ท่านเกิดคนเดียวไม่ได้นะเราเกิดคนเดียวก็ไม่ได้นะ เกิดไม่มีเพื่อนอยู่ลำบากนะประมาณนี้ <laughs> โอ้ศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยถ้าฝึกจริงๆนะ ดูหน้าก็รู้ฮะ ยิ่งแก่หน้ายิ่ง สาวขึ้นนะ ยิ่งแก่ยิ่งสาวขึ้น สาวขึ้นบันไดไง <laughs> หน้าตามัน <laughs> จะบอกเลยอ่ะบอกเนี่ยยายคนนี้มีบุญ มีบุญได้ไงอ่ะเพราะอารมณ์เสียก็มาสวดมนต์ไง พออารมณ์ลูกหลานจะหงุดหงิดกับลูกหลานกันนะโมพุทธายะพอจะหงุดหงิดลูกหลานกันนะเปลี่ยนขึ้นบ่อยๆอ่ะเปลี่ยนขึ้นบ่อยๆบ่อยเข้าบ่อยเข้า เสียงที่มันมาก็ไม่ได้ยินแล้ว ไม่ได้ยินนะ เอ้า ไม่ได้ยินเหรอเอาย่าไม่ได้ยินเหรอเขาด่าย่าเมื่อกี้เนี่ยเอาใครล่ะบอกไม่รู้เอาไปจะรู้ได้ไงอยู่กับพุทธมนต์นะอยู่กับพระ ก็เลย หน้าตาก็เลยผ่องใสขึ้น ใช่ไหม ปะเหมาะเคาะดี ไปเจอเนื้อคู่อายุ16เนี่ยโอ้โหเขาเห็นเขาน้ำลายไหลเลยนะ อ้าวความผูกพันในอดีตไง เขาเห็นโอ้ยายคนนี้สาวๆคงจะสวยนะเนี่ยประมาณเนี้ย ตาอย่าลืมว่า ตาดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจนะบอกก่อน ดวงตาเนี่ยเป็นหน้าต่างของดวงใจ เพราะนั้น สวดมนต์ในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยสวดได้ตลอดเวลา ไม่ใช่จะมาสวดในวัดหรือในที่ไหนฮะที่บ้านก็ไม่ใช่ ตามถนนหนทางต้องสวดนะ หลวงพ่อต้องไม่สวดไม่ได้โดยเด็ดขาด เพราะอะไรล่ะ เพราะเองทำกรรมไว้ในโลกเนี้ยเองรู้ไหมเองทำกรรมไว้ตรงไหน เองจะรู้ไหมเองยังพิสูจน์ไม่ได้ ดันเองไปฆ่าเขาอยู่แถวแถวนั้นดันมันยังอยู่อะ มันยังรอเองอยู่เนี่ยเองตายแน่นอนท่านบอก <laughs> ใช่ไหมล่ะเราไม่รู้ว่าที่ตรงไหนเนี่ยไปไหนมาไหนในประเทศไทยเนี่ย เราเคยทำกรรมอะไรไว้กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ปานาตินากาเมมุสาสุลา มันอยู่ตรงนั้นนะมันไปไหนแต่จิตเราเป็นตัวบันทึก ขนาดเราไปไหนเนี่ยเรายังรู้เลย เอ๊ะมาน้ำปาดเนี่ยคุ้นๆว่ะ <laughs> ชาตินี้กูไม่เคยมาเลยทำไมมันคุ้น นั่นคือชาติที่แล้วนะจ๊ะ ถ้าท่านมาฝึกปั๊บเนี่ยจะรู้เลยท่านทิ้งอะไรไว้ในนี้ ท่านขี้ไว้ได้ที่ไหนยังรู้เลย ไม่หายไปไหนนะกรรมอ่ะ นี่คือพุทธศาสตร์จริงๆ ทีนี้ถ้าท่านเชื่อแล้วเนี่ย ท่านต้องรีบสวดแล้วล่ะ อย่าไปสนใจโลกเลย อย่าไปดูเลย ทีวีอย่าไปดูโทรศัพท์นานนะ มานั่งสวดมนต์ให้มันชินดีกว่า พอท่านชินแล้วเนี่ย ท่านไม่อยากคุยกับใครหรอก มันเพลิน มันเพลินเหมือนเล่นไพ่นั่นแหละ มันเพลินเหมือนเล่นไฮโลนะมันเพลินเหมือนร้องเพลงแหละ มันจะเพลินไป แล้วเวลาเพลินเนี่ยมันก็จะแผ่ เพราะคลื่นมันมาที่เรา คลื่นทุกคลื่นมาที่เรา จิตเราควบคุมธาตุอยู่ถามว่าคนป่วยเนี่ย จะหายไหม หายนะ อย่าลืมว่าจิตเราควบคุมมันอยู่ในธาตุทั้งสี่นะแล้วเราเอาอะไรมา เราพุทธมนต์ เราบารมีพุทธเจ้าในอดีตปัจจุบันไปอนาคต ท่านทิ้งไว้ท่านไม่ได้ไปด้วย แล้วพุทธเจ้ามาจากใคร มาจากมนุษย์ตาดำๆอย่างเราเนี่ยไม่ได้มาจากใคร พอท่านรู้ฐานแล้วเนี่ย ท่านก็เกิดเกิดแต่ตายอยู่แล้วท่านบอกหลวงพ่อท่านบอกเองก็เกิดแต่ตายอยู่แล้วเองอาจจะอยากเป็นอะไรก็ได้เนี่ยฝึกเอา ไม่ใช่ใหญ่ชาติเดียวชาติหน้ากูก็ไม่ใหญ่แล้วไม่ใช่ มันต้องมองไกลๆท่านบอกชาตินี้ทนหน่อยก็นะ ทนทำความดีหน่อยก็นะ ชาติเดียวท่านบอกโอ้ยตดไม่หายเหม็นหรอกท่านบอก100 ปีนะ100 ปี100 ปี 40,000 วัน วันหนึ่ง24 ชั่วโมงแล้วตอนนี้เราจะอยู่สักกี่ปีเอา บวกลบคูณหารแล้วโอ้กูอยู่สัก1,000 ปีหรือเปล่า2,000 ไหมโอ้ คงไม่ถึงหลวงตาอยู่ไม่กี่วันนะเนี่ยเดี๋ยวจะไปแล้วเนี่ย แล้วจะรีบเกิดแล้วเนี่ย กำลังมัน อ้าวกำลังรอคนสวดมนต์มันก็ต้องรีบเกิดแล้ว <laughs> ท่านฝึกนะท่านจะเพลิน ท่านจะมีความภูมิใจในตัวท่านเอง เพราะ เวลาท่านสวดนานเข้านานเข้าแล้วท่านจะเพลินเวลาท่านไปไหนท่านจะมีความรู้สึกเอ้ยคนมันทำไมมาอยู่ข้างๆเราวะก็มันไม่ใช่คนนี่หว่า มันผีนี่หว่า แสดงว่าได้ผลเว้ย จิตนะมันมีความรู้สึก มีความรู้สึก คนมีความรู้สึกทุกคนน่ะ บางทีไปไหนดึกๆขนสักลุกแล้วเพราะขนลุกมาผีเราวิ่งแล้วตอนนี้ <laughs> ผมไม่ใช่ ขนลุกก็คือจิตมันสัมผัสในโลกของวิญญาณ สัมผัสในคลื่นของความคิดมนุษย์ มันสัมผัส จิตสัมผัสจิตมันควบคุมธาตุ มันก็ออกอาการเข้าใจไหมมันมีความรู้สึก มันง่ายๆไม่ยากหรอก ง่ายนะพูดถึงมันยากตรงที่เราจะสวดยังไงเนี่ย สวดให้มันเพลินเนี่ยทำยังไงอะ มันก็ต้องสวดประจำอะ ไม่ใช่เขาหยุดสวดชั่วโมงแล้วกูก็คุยกันอะไรก็ไม่รู้ คุยไม่ใช่คุยเรื่องอะไรหรอกเรื่องเก่านะเรื่องกินเรื่องนอนเรื่องเที่ยวเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรจะมีอะไรแค่เนี้ย แล้วก็แยกย้ายกันไปเฮ้ยถึงเวลาสวดมนต์ก็มาสวด <laughs> สวดเสร็จอ้าวมาคุยกันอีกละ หรือไม่ก็เอาโทรศัพท์มาดู เปลี่ยนคลื่นละ คลื่นท่านเปลี่ยนละ ไปทางโลกละ เรียนไม่ติดต่อละ จะสัมผัสโน่นสัมผัสนี่ก็ไม่ได้อีกละเพราะมันไม่ คลื่นมัน สาย ที่อยู่สวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญไปวนเป็นวนมาแถวเนี้ย จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีอย่างที่หลวงพ่อท่านสอนหลวงตาไว้นะ คิดอะไรไม่ออกเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะพระเนี่ย มันเป็นกระแสของบารมี ที่ท่านรวมไว้ในพระ เรามีปัญหาเรานึกถึงพระ พระก็ดึงคลื่นที่ท่านทิ้งไว้ในโลกมาที่พระก็มาที่เรา ใช่ไหมล่ะ ท่านจึงบอกพระข้าองค์หนึ่งเนี่ย เองอยากรู้อะไรเนี่ยรู้ได้ทั้งสามโลกธาตุเรียนได้หมดเลย เองอย่าไปอ่านหนังสือ อ่านเนี่ย เองรู้ว่าใครเขียน เองอ่านแล้ว เองจำได้แล้วมันเข้าถึงใจไหมท่านบอก แต่ศาสตร์สวดมนต์เข้าถึงเนี่ย ความรู้สึกแน่นอนแล้ว มีความรู้สึกแน่นอน ปัญหาน่ะ มันต้องขยันนะ ขยันนอน กิน กินนอนสวดมนต์ลองคิดอะไร เนี่ยที่เนี่ย สาขาน้ำปาดนะรีบมาซะ อ้าว ถ้าไม่รีบก็แก่ไง มันแก่ทุกวันไงหรือจะไม่แก่ <laughs> หรือจะไม่ตาย ตายแน่นะบอกก่อนนะ ตายแล้วไปไหนปัญหาอยู่เนี่ย ในโลกวิญญาณ ทุกข์กับโลกมนุษย์มันไม่ฝึกอะ โลกวิญญาณคือโลกผีโลกวิญญาณคือโลกผีโลกนามธรรมเป็นโลกอธิสมรกาย ถ้าเรียกว่า นามธรรมมันออกจากรูปธรรม เขาก็เรียกนามธรรมก็ได้เรียกผีก็ได้เรียกวิญญาณก็ได้ เรียกอธิสมรกายก็ได้มันมีคลื่นเดียว ไม่สุขทุกข์ และเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ด้วยเปลี่ยนคลื่นไม่ได้ ไม่มีธาตุให้เปลี่ยน นี่สำคัญ จะเปลี่ยนตอนเป็นมนุษย์เนี่ยอารมณ์ไม่ดีก็เปลี่ยนให้มันดีได้ฮะ เพราะฉะนั้น ในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยไม่มีอะไรเลยฮะ กินนอนสวดมนต์ ยิ้มยิ้มเวลาสวดก็ยิ้มยิ้มไปยิ้ม ใช่ไหมทุ ยิ้มแล้วก็สวดไปพิจารณาไป นึกถึงญาตินึกถึง ผู้มีพระคุณนึกถึงใครก็ได้ไปนะทำไมไม่ไป ในอนาคตท่านไม่ขี้เกียจนะ หลายวันหลายเดือนหลายปีท่านอยู่ในคลื่นตรงนี้เนี่ย ข่าวก็จะเริ่มมาแล้วเอ้ยเมื่อคืนฝันเห็นหลวงพี่ หลวงพี่จะมาบอกหวยโดนถูกอีกอ่ะ นี่เห็นไหม เพราะ <laughs> นี่คือประโยชน์แหละเนี่ย หลวงพี่บอก แสดงว่าสวดมนต์เห็นผลแล้ว มันจะเริ่มขึ้น เรื่อยๆเรื่อยๆนะ คนก็จะสัมผัสมั่ง คนก็จะมีความรู้สึกมั่ง ในอนาคต เป็นประโยชน์กับตัวเองไม่พอ เป็นประโยชน์กับมนุษย์วิญญาณทั้งหลายที่มีทุกข์อยู่ทุกวันเนี้ย หลวงพี่นำคลื่นที่มากที่สุดในยุคนี้คือจักรพรรดิกับหลวงปู่ แล้วก็บุญเราอีกลองคิดดูดิ อยู่กับจิตเราตลอดเวลา เพราะเราไม่ไปไหน มันจะไปเราก็กลับมา เราจะไปเราก็กลับมา เราจะไปเราก็กลับมาเรากลับไปไม่เราไปไม่นาน ถ้าไปนานมันต้องจีนนู่นแหละ ไปอยู่นานนู่นน่ะ อยู่นานเลยแต่เนี้ยอย่างหลวงพี่ถ้าจะสึกเนี่ย ถ้าหลวงพี่คิดถึงโลกนะคิดไปคิดมาเอ้ยตอนนี้ก็ยังหนุ่มอยู่ เอาไว้แก่ค่อยมาบวชโน่นเนี่ยไปยาวเลยนะสายใยออกมายาวเลย สักพักไม่นานนะไม่กี่วันหรอก เท้าพี่ก็เดินออกไปแล้วล่ะ ไม่กล้าสึกที่นี่หรอกไปสึกที่อื่นอายเขา ประมาณนี้แหละใช่ไหมล่ะเพราะ คลื่น ไม่เปลี่ยนมันไปทางโลกโลกมันก็ดึงไปอ่ะ ทีนี้ท่านหลวงพี่อยู่กับบทสวดนะอยู่กับหลวงปู่หลวงปู่ช่วยผมหน่อยครับตอนนี้จะทำไงดี อย่างน้อยก็พิสูจน์ให้ผมให้รู้ได้ไหมหลวงพ่อเนี่ย ถ้าพิสูจน์ได้ผมจะ ไม่สึกตลอดชีวิต ขอ3ตัวนะหลวงพ่อ <laughs> พอได้แล้ว ตายแล้วสึกไม่ได้แล้วอธิษฐานแล้วเนี่ย อธิษฐานถ้าเป็นจริงเนี่ยโห จะสึกก็ลำบากแล้วตอนเนี้ย ใช่ไหม ปัญหาอยู่ตรงเนี้ย ถ้าสวดไปนานๆเข้าเนี่ย ท่านบอกมันต้องพิสูจน์ไอ้สวดมนต์เนี่ย สวดแล้วมันดีไหมท่านว่า ถ้าสวดไม่ดีแล้วอย่าไปสวด ไม่มีประโยชน์อะไร ถ้าสวดแล้วมีประโยชน์เนี่ยรีบทำซะ เพราะอายุมีน้อย เหลือน้อยนะไม่ใช่อะไรหรอก